ที่ติดเตาถ่านปิ้งย่างนอกบ้านแบบง่ายๆนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีเตาถ่าน มีหนังสือพิมพ์ แล้วก็มีไม้ แล้วก็มีถ่านนะคะ ไม้ในที่นี้ก็คือเราใช้ก้านธูปนะคะ เราใช้ก้านธูปนะคะ นี่คือหนังสือพิมพ์นะคะ แล้วก็ก้านธูปนะคะ ที่เราจะเอามาเป็นเชื้อเพลิงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือถ่านนั่นเองนะคะ เริ่มแรกนะคะนำหนังสือพิมพ์นะคะ ใส่เข้าไปในที่เตาค่ะ ใส่หนังสือพิมพ์นะคะ แล้วต้องจับขยุมขยุมนะคะ ให้หนังสือพิมพ์ก่อตัวติดกันนะคะ แล้วก็ใส่แล้วก็นำก้านธูปนะคะ ใส่ทับหนังสือพิมพ์เข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยถ่านนะคะ ใส่ถ่านลงไปตามที่ไม่ให้เห็นหนังสือพิมพ์นะคะ ก็คือก็ต้องใส่ไม่ชิดแบบนี้ แล้วก็เตรียมด้วยไม้ขีดค่ะ แล้วก็ลงมือจุดได้เลยค่ะ จุดก็คือต้องจุดตรงที่เป็นกระดาษหนังสือพิมพ์ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ติดไฟง่ายนะคะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะ ง่ายๆแบบนี้นะคะ แล้วก็พัดให้ไฟลุกนะคะ ติดตามที่ช่อง Pure Minimal Channel แห่งนี้นะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ